สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะกับดาวโจนส์ ประจำวันที่ 19-20 ตุลาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 6 7 กับ 9 ก็ 40 41 42 46 47 49 60 62 64 67 69 จับคู่ก็ 46 64 47 74 49 94 7997 นะคะ 947 694 660 791 471 369 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ 8 กับ 3 1 กับ 6 80 81 83 85 86 87 88 89 นะคะ 30 31 32 35 36 38 39 536 613 683 168 แล้วก็ 680 3113 3663 3883 8668 นะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ ดาวโจนส์กับดาวโจนส์ VIP เนาะ เอาขึ้นมาซื้อด้วยกัน 468 684 เด้อ 793 791 นะคะ ขี้กับขี้คู่กับคู่กับคู่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ